สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนนี้กันดีกว่าฮะ ก็เข้าสู่เกมที่ สิบ แล้วประจำเช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันยี่สิบ เริ่มกันที่ไบรตันครับเปิดบ้านเสมอกับลิเวอร์พูลไป หนึ่งหนึ่ง เกมนี้เนี่ยไบรตันมีโอกาสขึ้นนำไปก่อนด้วยนะ จากลูกจุดโทษของนิวเมลเปครับ แต่ว่ายิงออกเฉยเลยครับ ก็เลยทำให้ลิเวอร์พูลครับขึ้นนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ จากดิโก้โจต้าครับ แต่สุดท้ายแล้วในช่วงทดเวลาบาดเจ็บก็มาโดนจุดโทษอีกลูกหนึ่งฮะทำให้ไบรตันตีเสมอได้จากปาสกาลกอฟนั่นเอง ก็แบ่งกันไปทีมละ หนึ่ง คะแนน แมนซิตี้ครับคืนฟอร์มถล่มเบิร์นลี่ย์ไป ห้าศูนย์ ครับ เกมนี้เจ้าบ้านใน ห้า ประตูจากริยาดมาเลสครับยิงแฮตทริก แล้วก็ที่เหลือเป็นเบนจามินเมนดี้กับเฟอร์รันตอเรส เอเวอร์ตันแพ้คาบ้านให้กับลีดยูไนเต็ดไป ศูนย์หนึ่ง วันนี้ทีมเยือนได้ประตูชัยจากลาฟินยา แล้วก็เวสต์บรอมวิชอัลเบียนเปิดบ้านเฉือนเอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไป หนึ่งศูนย์ จากประตูชัยของทางคอนเนอร์กาลาเกอร์นั่นเอง นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้ลิเวอร์พูลแซงขึ้นนำไปจ่าฝูงที่ ยี่สิบเอ็ด คะแนน อันดับสองเป็นสเปอร์ ยี่สิบ คะแนน อันดับสามเชลซี สิบแปด คะแนน อันดับสี่เลสเตอร์ซิตี้ สิบแปด คะแนน อันดับห้าเซาท์แฮมป์ตัน สิบเจ็ด คะแนน อันดับหกเอเวอร์ตัน สิบหก คะแนน อันดับเจ็ด แล้วก็แปด อย่างแอสตันวิลล่ากับแมนซิตี้มีทีมละ สิบห้า คะแนน อันดับเก้า แล้วก็สิบ อย่างเวสต์แฮมกับวูฟฮะมีทีมละ สิบสี่ คะแนน ไปต่อกันที่อันดับ สิบเอ็ด แล้วก็ สิบสอง อย่างลีดยูไนเต็ดกับนิวคาสเซิลครับมีทีมละ สิบสี่ คะแนน อันดับ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า แมนยู อาร์เซนอล คริสตัลพาเลซมีทีมละ สิบสาม คะแนน อันดับ สิบหก ครับเป็นไบรตันมี สิบ คะแนน อันดับ สิบเจ็ด เวสต์บรอมครับหนีโซนตกชั้นขึ้นมาได้ตอนนี้เก็บเพิ่มเป็น หก คะแนนแล้ว แล้วก็มาถึงโซนตกชั้นครับ สาม ทีมสุดท้าย อันดับ สิบแปด ตอนนี้เป็นเบิร์นลี่ย์มี ห้า คะแนน อันดับ สิบเก้า ฟูลแลม สี่ คะแนน แล้วก็อันดับที่ ยี่สิบ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมีอยู่แค่ หนึ่ง คะแนนเท่านั้นเอง ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดยังคงเป็นโดมินิก คาเวิร์ตเลวินที่ยิงไป สิบ ประตู แล้วก็แอสซิสต์มากที่สุดก็เป็นแฮร์รี่เคนที่จ่ายไป เก้า ลูก มาส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดที่ สิบ กันดีกว่าฮะ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า นี้ก็จะมีเซาท์แฮมป์ตันเปิดบ้านเจอแมนยู เชลซีทำศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์กับสเปอร์ แล้วก็คู่ดึกเป็นอาร์เซนอลพบกับวูฟแฮมป์ตันวันเดอร์เลอร์ ปิดท้ายกันที่มันเดย์ไนท์ครับ เลสเตอร์เจอฟูลแลม แล้วก็เวสต์แฮมพบกับแอสตันวิลล่า